ด่วนตอนนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าทรงผมใหม่มาแล้วและเป็นของฟรีด้วยนะคะ เป็นทรงผมมัดแกะสีม่วงอ่อนสุดน่ารัก แต่แจกน้อยแจกเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้นค่ะ และของตอนนี้ยังเหลือเยอะมากๆเลย แทบจะไม่มีคนได้เลยค่ะ เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และ quest นะคะในการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆนะคะจะต้องเล่นให้จบแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะน้องๆซึ่งบอกเลยเดี๋ยวพาไปดูว่าเล่นยังไง จากนั้นน้องๆจะต้องอยู่ใน map เป็นเวลา สองหมื่นแปดพันแปดร้อย วินาที หรือเท่ากับเป็นเวลา แปด ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งวิธีการเล่นนะคะให้น้องเนี่ยกดเอารถไฟออกมานะคะน้องๆนี่แล้วเราก็นั่งบนรถไฟเลยจ้า จากนั้นให้น้องกดปุ่มนะคะ เพื่อให้รถไฟมันแล่นไปนะคะน้องๆคิดว่ามันง่ายใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวน้องๆดูนะคะ บอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราเห็นนะทุกคน อุปสรรคในการที่เราจะแล่นรถไฟไปเนี่ยบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากเพราะอุปสรรคมันเยอะมาก ไม่งั้นคนจะล่วงกันเต็มหรอกนะน้องๆพี่แป้งไปแค่นิดเดียวพี่แป้งล่วงแล้วเอีย รีบมาทำนะคะ เพราะมันต้องออนนานเหมือนกัน ตอนนี้เลย ขอให้ได้นะคะ เดี๋ยวไอ้หลังมาเด้อ